มาสำบายดีพี่น้องปองไปทุกคนทุกคนสวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้บ๋อมบ่าวภูไทพามาร้อยเลือดพี่น้อง ก้อยก้อยขมข้าวขาใส่บุญเมื่อวาน เลยเอามากินกับ มา แซ่บๆน้องกันพี่น้อง มันบอกหลายลุยแล้วมาตะวัด ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบพี่น้อง อ่ะบอกเลยสาย สายสายดิบสิลุยอยู่นี่ อืม ผักกับบ่มีหยังหลายพี่น้อง มักลิ้นไม้ ดอกกระเจียวมักแตงมะเขือมา อืม ขออนุญาตสด สดเหลือก่อน แล้วกำมีไง เพื่อพี่น้อง เพื่อ เอฟ ซี อืม อืม อุ้ย อืม อืม มันลิ้นไม้มันเผ็ดเข้ากัน ขันน้ำมะพร้าวเขากินสดๆนะ มันสิเผ็ดเข้ากันกับลาบ มันจะเป็นประเภทลาบ เผ็ดมากระแดะกันคือเก็บหมักลิ้นใหม่ เพราะว่า มันสิเผ็ดไปหนาแต่หมักลิ้นใหม่ดิบพี่น้อง เผ็ดไปหนาอีหลิ อืม ขมอมลำดีเลยพี่น้องนะ อืม ตับมันก็ซอยใส่ อืม อืม ว่าแล้วมันสิเผ็ดเป็นนะ อืม เผ็ดเป็นไหนดีพี่น้องเอ้ย อืม เอา ขวานคลิปหนาพี่น้องคลิปนี้ บ๋อมบ่าวภูไทพากินเพียงแค่นี้สบายดี
สวัสดีครับ